สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อในกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำแพทเทิร์นเสื้อในกันนะคะ เราจะมาทบทวนวิธีการวัดตัวกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำสายวัดนะคะ ด้านที่เป็นหลักนิ้วนะคะ มาทำการวัดตัวนะคะ จุดแรกที่เราจะวัดกันนะคะ จะเป็นตำแหน่งกลางอกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำสายวัดมาวัดตัวอย่างนี้นะคะ รอบทั้งตัวเลยนะคะ ไม่บวกหลวมนะคะ จุดต่อไปนะคะให้เพื่อนๆนะคะ วัดรอบใต้อกนะคะ รอบใต้อกก็คืออยู่ตำแหน่งฐานเสื้อในนะคะ ตรงตำแหน่งโครงเหล็กนะคะ จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ รอบใต้อกนะคะ จุดต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่งรอบอกบนนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ ตรงตำแหน่งรอบรักแร้นะคะ วัดรอบทั้งตัวไม่บวกหลวมเหมือนกันนะคะ จุดต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่งวางอกนะคะ ให้เพื่อนๆนำสายวัดนะคะ มาวัดแบบนี้เลยนะคะ โดยการอ่านค่าจากตรงนี้อันดับให้เป็นจุดที่1นะคะ เป็นเลข1นะคะ กดตรงกลางอกแล้วก็มาอ่านค่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ก็คือโน้ตเอาไว้นะคะ จุดต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่งส่วนสูงทรงล่างนะคะ ให้เพื่อนๆนำสายวัดนะคะ มาวัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะได้เท่าไหร่แล้วก็โน้ตเอาไว้เหมือนกันค่ะ จุดต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่งส่วนลดฐานทรงกลางค่ะ ตำแหน่งส่วนลดฐานทรงกลางนะคะ จะได้มาจากการแบ่งครึ่งของ ส่วนสูงทรงล่าง นะคะ สมมุติว่านางแบบวัดได้จากตำแหน่งนี้ถึงตรงนี้นะคะ สมมุติว่าวัดได้4นิ้วนะคะ ครึ่งหนึ่งของ4นิ้วเท่ากับ2นิ้วใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นำสายวัดนะคะ มาหักออกนะคะ ถ้าเป็นส่วนลดฐานทรงกลางนะคะ ให้เพื่อนๆถอยหลังมา1ขีดนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดฐานทรงกลางที่1นิ้ว7ส่วน8ถ้าเป็นส่วนลดฐานทรงข้างนะคะ ครึ่งถอยออกมา2ขีดนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะสามารถ ได้ส่วนลดฐานทรงข้างนะคะ ที่1นิ้ว6ส่วน8นะคะ ตรงนี้ได้มาจากการวัดตัวของส่วนลด ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนลดฐานทรงล่างนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ คือการวัดกว้างเต้านะคะ การวัดกว้างเต้านะคะ ก็คือจะวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ก็คือโน้ตเอาไว้เหมือนกัน ตรงนี้เราจะไว้เช็คแพทเทิร์นนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ก็คือความยาวของเสื้อในนะคะ ก็คือให้วัดจากตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งใต้อกนะคะ ลงมาเท่ากับความยาวที่เราต้องการเลย และถ้าเกิดว่าเป็นความยาวที่ยาวมากนะคะ จนถึงเอวอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆสมมุติว่าวัดลงมาจากตำแหน่งใต้อกนะคะ สมมุติว่าวัดลงมาได้4นิ้ว ตำแหน่งที่ 4 นิ้วค่ะให้เพื่อนๆวัดรอบความกว้างของเสื้อในด้วยนะคะทั้งตัวนะคะว่าได้เท่าไหร่เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะไม่แนบตัวค่ะถ้าสมมุติว่าเราวัดยาวลงมาใช่ไหมคะแล้วถ้าเพื่อนๆไม่ได้วัด รอบความกว้างของเสื้อในที่ความยาวแล้วเนี่ยเวลาเราเอามาใส่มันก็จะไม่แนบตัวไม่พอดีตัวมันก็จะหลวมค่ะให้เพื่อนๆวัดตรงนี้ด้วยนะคะ ในการวัดตัวนะคะจะมีเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะเราไปทำแพทเทิร์นกันเลยค่ะไปเลยค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเพื่อนๆต้องทราบก่อนนะคะว่าเราอยากจะทำชุดชั้นในให้ออกมาเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆต้องสำรวจก่อนว่าเต้าทรงของเราเนี่ย ช่วงอกนะคะ ตรงกลางอกเนี่ยค่ะมีเต้านมที่ห่างหรือว่าชิดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยมีเต้านมที่ ชิดนะคะเพื่อนๆก็อาจจะต้องทำเสื้อในที่บีบเข้ามาหน่อยเพื่อให้นมเราไม่ห่างจนเกินไปทั้งนี้นะคะมีให้เลือก3อย่างนะคะก็คือให้ห่างแบบ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วก็คือไม่ห่างมากอันดับที่2ก็คือต่างกันผลต่างกัน1นิ้ว1นิ้วนี่คือ เสื้อในเราจะถูกบีบเข้ามานะคะทรงเราจะบีบเข้ามาถ้าเป็นแบบที่3ก็คือไม่เท่ากันเท่ากันนี่คือสำหรับคนที่มีหน้าอกชิดเนี่ยค่ะก็คือไม่อยากให้หน้าอกห่างมากหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะทำเสื้อในเท่ากันก็ได้แต่ทั้งนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบไหนเนี่ยเราใส่ออกมา สวยกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆอาจจะต้องลองทำครั้งแรกนะคะ ทั้ง3แบบดูแล้วลองมาตัดสินใจดูว่า แบบไหนเนี่ยเราทำออกมาแล้วสวยที่สุดค่ะถ้าหากเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วเราก็ไปลองทำแพทเทิร์นกันดูเลยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะหลังจากที่เพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะว่าจะให้เสื้อในเรามีขนาดห่างเท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆหากระดาษสร้างแบบมาเลยนะคะเอามาทำการพับนะคะแบบนี้นะคะ นี่นะคะให้เพื่อนๆเอากระดาษสร้างแบบมาพับแบบนี้นะคะ ให้ได้แนวแบ่งครึ่งนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแนวแบ่งครึ่งตรงนี้อยู่ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆทำการขีดเลยค่ะขีดตามแนวแบ่งครึ่งของเรานะคะตรงนี้เพื่อนๆก็จะได้จุดที่1นะคะ จากจุดที่1ถึงจุดที่2ได้มาจากหว่างอกหาร2นะคะสมมุติว่า ในที่นี้เนี่ยนางแบบเนี่ย หว่างอกอยู่ที่9นิ้วครึ่ง หาร2ก็จะเท่ากับ4นิ้ว6ส่วน8ทีนี้เวลาเพื่อนๆจะหาจากการแบ่งครึ่งของแบ่งครึ่งเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆพับสายวัดเอาแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าจะง่ายต่อการคำนวณค่ะอย่าง9นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะเราก็พับสายวัดเอาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้9มันก็จะได้เท่ากับ4นิ้ว6ส่วน8จะง่ายต่อการคำนวณจะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณให้ปวดหัวนะคะอันดับต่อไปนะคะหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าหารครึ่งได้เท่าไหร่นะคะให้เรานำไม้บรรทัดนะคะในที่นี้เนี่ยแบ่งครึ่งจะได้ทั้งหมด4นิ้ว6ส่วน8ใช่ไหมคะ นำไม้บรรทัดนี้นะคะมาวางอย่างนี้เลยค่ะ ให้4นิ้ว6ส่วน8มาวางอยู่ที่จุดที่1นะคะ เราก็จะได้จุดที่2แล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะได้ จุดที่2เท่ากับ4นิ้ว6ส่วน8ทีนี้เราจะมาหาจุดที่3กันนะคะ จุดที่3ก็ อย่างที่ตอนแรกนะคะที่เราบอกกันว่าต้องการให้หน้าอกห่างเท่าไหร่นะคะ จุดที่3เนี่ย จะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเลือกให้ห่างเท่าไหร่ สมมุติว่าเพื่อนๆต้องการให้ห่างครึ่งนิ้ว เราก็เอาครึ่งนิ้วมาวางที่ เลข1อย่างนี้เลยค่ะ เอามาวางตรงนี้นะคะ4นิ้ว6ส่วน8อยู่ตรงไหน เราก็ ขีดเส้นที่เส้นนั้นเลยนะคะ ในที่นี้เนี่ย ไม่อยากให้หน้าอกห่างมาก เราก็เลยใช้ที่4นิ้ว6ส่วน8ก็จะได้อยู่ที่เส้นนี้นะคะ ที่เส้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกเอาที่4นิ้ว6ส่วน8เราก็จะให้ผลต่างห่างกันแค่ครึ่งนิ้ว แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบครึ่งนิ้ว อยากให้มันชิดเข้ามาหน่อย เพื่อนๆก็จะให้ ห่างกันนิ้วหนึ่งถ้านิ้วหนึ่งก็จะวางแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเท่ากันเพื่อนๆจะต้องวางอย่างนี้ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องการให้ทรงเราเท่ากัน ครึ่งนิ้ววางแบบนี้ นิ้วหนึ่งเท่ากันจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องลองเลือกดูนะคะว่าต้องการให้เสื้อในของเราเป็นแบบไหนนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ วัดขึ้นมาด้านบนนะคะ จุดที่4เนี่ยได้มาจากส่วนสูงทรงบน ในที่นี้เนี่ย เราจะได้มาจากการหาส่วนสูงทรงล่าง สมมุติว่านางแบบได้ส่วนสูงทรงล่างวัดได้4นิ้ว ก็จะต้องบวกเพิ่มครึ่งนิ้ว ก็จะกลายเป็นว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็กลายเป็น4นิ้วครึ่ง ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้จุด4แล้วก็ขีดขึ้นมา4นิ้วครึ่ง4นิ้วครึ่ง ก็จะได้จุด5จุด6เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราได้จุดนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปทำ จุดอื่นต่อไปนะคะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆได้จุด1จุด2จุด3จุด4จุด5และจุด6เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำการวัดจากจุด4นะคะ ถึงจุด7นิ้วครึ่งค่ะ และจุด5นะคะ ถึงจุด8นะคะ1นิ้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ขีดเส้นจากจุด6ถึงจุด7นะคะ และจุด6ถึงจุด8นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำไม้ครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะที่มีขนาดเป็นองศาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำมุมองศาให้ได้90องศานะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเอาไม้ฉากที่เป็นองศาเนี่ยค่ะมาวางตรงเลข1เนี่ยค่ะ ตรงจุดเลข1นะคะทำมุมกลางให้ได้90องศาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ90องศาเนี่ยเราจะใช้แบ่งครึ่งนะคะ90องศาแบ่งครึ่งจะเท่ากับ 40.5 นะคะ เรากางแขนให้ได้45องศานะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการติ๊กนะคะ ทั้งสองข้างไว้เลยค่ะ ให้ได้เท่ากับ45องศานะคะ ติ๊กไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราทำมุม90องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆขีดเส้นนะคะ จากจุด1ออกมานะคะ ลากยาวตรงออกมาก่อนทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆวัดออกมานะคะ ให้ได้เท่ากับส่วนสูงทรงล่างนะคะ ในที่นี้นางแบบส่วนสูงทรงล่างวัดได้4นิ้วนะคะ ตรงนี้วัดออกมาก็จะติ๊กเท่ากับ4นิ้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ เท่ากับ4นิ้วเท่ากับส่วนสูงทรงล่างนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำไม้ฉากนะคะ มาทำเป็นมุมฉากแบบนี้นะคะ ตัดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้ดินสอนะคะ ติ๊กเอาไว้เบาๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆวัดจากจุดที่ได้มุมองศาที่เป็นฉากเนี่ยค่ะ วัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆขีดจาก จุดที่เราติ๊กเอาไว้ที่เป็นส่วนสูงทรงล่างนะคะ ขีดลากยาวออกมาตัดกับครึ่งนิ้วที่เราติ๊กเอาไว้นะคะ ตัดลากผ่านยาวออกมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็นำไม้ฉากนะคะ มาวางตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นมุมฉากให้ตัดกับเลข7นะคะ ที่จุด7นะคะ ด้านนี้จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้เราก็มาทำเป็นมุมฉากเหมือนกันค่ะ ที่เพื่อนๆ โดยที่ว่าเพื่อนๆนะคะนำไม้ฉากนะคะ มาวางแบบนี้นะคะ ให้เป็นมุมฉากตัดกับจุดหนึ่งออกมาลากยาวแบบนี้นะคะ ลากยาวออกมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นำไม้ฉากนะคะ มาวางเป็นมุมฉากอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ตัดกับจุด8แบบนี้ค่ะ ให้ได้มุมแบบนี้เลยนะคะ แล้วขีดเส้นนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆวัดจากจุด E นะคะ จุด E ด้านนี้นะคะ จะเป็น ตรงกลางอกเราอะค่ะ ให้วัดจากจุด E นะคะ ให้ออกมาเท่ากับ ส่วนลดฐานทรงกลางนะคะ ในที่นี้นางแบบจะอยู่ที่1นิ้ว7ส่วน8นะคะ ก็วัดจากตรงนี้นะคะ ออกมา1นิ้ว7ส่วน8แล้วก็ขีดจากจุด7จนถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ให้วัดจากจุดนี้นะคะ ออกมาเท่ากับส่วนลดฐานทรงข้างนะคะ ในที่นี้เนี่ยของนางแบบจะวัดได้1นิ้ว6ส่วน8นะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ1นิ้ว6ส่วน8นะคะ แล้วก็ขีดเส้นกลางออกมาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการเช็คค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีช่องว่างอยู่ตรงด้านนี้ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆวัดเลยค่ะ วัดเหลือช่องว่างเท่าไหร่ ตรงนี้เหลือครึ่งนิ้วใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆย้ายจากครึ่งนิ้วตรงนี้ค่ะ ให้วัดจากจุด7ออกมาเท่ากับช่องว่างตรงนี้เลยนะคะ ในที่นี้ครึ่งนิ้วก็มาติ๊กตรงด้านนี้นะคะ ให้ได้เท่ากับช่องว่างตรงนี้ จากนั้นนะคะ ให้ขีดเส้นจากตรงนี้นะคะ โดยผ่านจุดตัดตรงเลข2เนี่ยค่ะ ผ่านจุดตัดมาแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ขีด เพื่อเป็นแนวเส้นกลางแขนเส้นใหม่นะคะ จากนั้นนะคะ ด้านนี้นะคะจะเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ตรงนี้เราจะไม่ใช้นะคะ เราจะมาใช้เส้นนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เราก็จะมาใช้เส้นนี้กันนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงด้านข้างเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาปรับองศาตรงเส้นนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าเราจะปรับองศาตรงนี้กันยังไงนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการปรับเส้นด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาทำการปรับเส้นด้าน ฐานล่างกันนะคะ ด้วยการที่พับส่วนสูงทรงล่างนะคะ ให้มาชนกับจุดที่1นะคะ เป็นมุมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพับส่วนสูงทรงล่างด้านซ้ายมือทบกับส่วนสูงทรงล่างด้านขวามือนะคะ จะออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเส้นสีแดงจะเป็นเส้นเก่าที่ยังไม่ได้ปรับนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำไม้บรรทัดนะคะ มาทำการขีดแล้วปรับเส้นใหม่ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆคลี่กระดาษออกนะคะ จะเห็นได้ว่าสีเขียวนะคะ จะเป็นเส้นใหม่ที่เพื่อนๆได้ทำการปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆมาเช็คดูนะคะว่าตรงจุดฐานด้านล่างเนี่ยค่ะ วัดได้เท่ากับ2นิ้วไหม ถ้าหากว่าเพื่อนๆวัดได้ไม่ถึง2นิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆขีดแต่งเส้นองศาใหม่นะคะ ออกมาเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ก็จะต้องออกมาเท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆทำการตกแต่งเส้นใหม่แล้วก็คัดลอกลายออกมานะคะ โดยอย่าลืมเส้นนี้นะคะ เส้นแกนหลักต้อง Copy ออกมาด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่งงเส้น ที่ทำตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใช้ แพทเทิร์นอันเดิมในการ ทำเต้าใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแพทเทิร์นที่เราลอกลายออกมาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเรายังคงเส้นตรงกลางเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการวาดเต้าใหม่นะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม Copy ออกมานะคะ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นหลักนะคะ ต้องก๊อปออกมาด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะวาดเต้าใหม่กันยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ Copy Pattern ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการวาดเต้ากันนะคะ เริ่มจากนะคะให้เพื่อนๆนะคะ วัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ จริงๆแล้วจุดนี้ถึงจุดนี้ในการแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะทำได้หลายวิธีนะคะ แต่วิธีแรกนะคะให้เพื่อนๆวัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ แล้วแบ่งครึ่งนะคะ โดยการพับสายวัดเอาก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ พับสายวัดเอาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ มาร์กจุดตรงนี้ไว้นะคะ ก็จะได้ครึ่งหนึ่งคือตรงนี้ หรือนะคะให้เพื่อนๆวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วแบ่ง3ส่วนก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือวัดจากตรงนี้ขึ้น1นิ้วครึ่งนิ้วก็ได้แต่ห้ามต่ำจากครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าทรงจะไม่สวยงามนะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาร์กจุดเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำไม้บรรทัดนะคะ ขีดตรงเส้นจากจุดหนึ่งนะคะ มาถึงเส้นที่เพื่อนๆมาร์กเอาไว้เป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ขีดเส้นจากที่แบ่งครึ่งมาถึงจุดที่1นะคะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราขีดแบ่งครึ่งได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ ไม้โค้งนกแก้วอะค่ะ วางนะคะ จากจุดหนึ่งนะคะ มาถึงจุดที่มาร์กเอาไว้นะคะ โค้งเป็นโค้งๆแบบนี้เลยนะคะ แต่เวลาโค้งนะคะ อย่าให้เส้นโค้งชนกับเส้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ชนกับเส้นนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องห้ามชนนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำไม้โค้งอีกด้านหนึ่งนะคะ มาโค้งเส้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ วางไม้โค้งแบบนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะได้ชิ้นบนนะคะ เป็นเส้นที่เป็นชิ้นที่1นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆมาทำชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2นะคะ ให้เพื่อนๆวัดจากจุด1นะคะ ลงมาตรงนี้นะคะ 1 4 หรือครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ วัดเข้ามา 1 4 หรือครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใช้ไม้โค้งนกแก้วนี่ค่ะ โค้งจากจุดที่เพื่อนๆวัดเอาไว้นะคะ 1 4 หรือครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะ ให้มันมาตัดที่จุดนี้ แต่เวลาโค้งมานะคะ ตรงจุดที่มันเป็นช่องว่างเนี่ย อย่าให้มันมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้การโค้งเต้าโค้งมากเกินไป แล้วเวลาประกอบเต้ามันจะไม่สวยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ไม้นกแก้ววางแบบนี้เลยนะคะ โค้งมาถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็คว่ำไม้นกแก้วแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นฐานล่างนะคะ ให้เพื่อนๆฐานตรงใต้ฐานเสื้อในเราอะค่ะ ตรงนี้ทำเครื่องหมาย2ขีดเพื่อให้รู้ว่ามันจะอยู่ตรงกลางอกนะคะ ทั้ง2ชิ้นทำสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราจะมาประกอบเต้าเราจะได้ประกอบถูกอะค่ะ ตรงนี้ก็ทำสัญลักษณ์3ขีดเอาไว้ เพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้เราจะต้องเอามาประกอบด้วยกัน เอามาชนกันนะคะ เสร็จชิ้น2เราเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำชิ้นที่3กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆวัดลงมา 1 4 หรือครึ่งนิ้ว แต่ถ้าเพื่อนๆวัดลงมาครึ่งนิ้วก็คือครึ่งนิ้วทั้ง2อันนะคะ 1 4 ก็คือ 1 4 ทั้ง2อันนะคะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วนะคะ วัดมาแบบนี้นะคะ โค้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไม้โค้งนกแก้วโค้งมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นชิ้นที่3นะคะ ตรงนี้จะเป็นฐานล่างนะคะ ทำสัญลักษณ์ลูกศรเอาไว้ แล้วก็ขีด3ขีดเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าอันนี้กับอันนี้จะต้องเอามาประกอบด้วยกันนะคะ ส่วนอันนี้จะขีดด้านข้างนะคะ เป็น ขีดเดียวนะคะ เพื่อให้รู้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น ด้านข้างนะคะ เป็นขีดเดียว เวลามาประกอบกันก็จะได้เชื่อมต่อกันถูกค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆวัดตรงนี้ลงมาครึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะว่า เพื่อนๆอยากได้ ให้หน้าอกมีความลึกเท่าไหร่ ตรงนี้คือความลึกของหน้าอกนะคะ แต่ห้ามเกินเส้นที่2นะคะ เส้นที่2เนี่ยคือตำแหน่งกลางอกของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆวัดลงมาถึงเลข2เนี่ย ตรงนี้มันจะลึกถึงกลางร่องอกของเราเลยนะคะ เราก็สามารถ ทำได้ว่าเราจะวัดลงมาตำแหน่งไหนแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะว่าอยากจะให้เสื้อในตรงกลางอกลึกแค่ไหน อันนี้เนี่ยวัดลงมาแค่1นิ้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งสายเสื้อในนะคะ จริงๆแล้วสายเสื้อในเนี่ยสามารถเบี่ยงได้ครึ่งนิ้วนะคะ สามารถเบี่ยงมาตรงนี้เป็นจุดแรกก็ได้มาอย่างนี้ แล้วก็วัดเป็นสายเสื้อใน ขนาดสายเสื้อในเนี่ยเพื่อนๆจะต้อง ดูขนาดสายเสื้อในตามท้องตลาดก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆจะใช้สายเสื้อในเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆวัดออกมาตามขนาดสายเสื้อในที่ต้องการได้เลยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะไม่เบี่ยงนะคะ จะใช้ตรงๆเลยก็คือจะขีดเอาไว้เสื้อในเนี่ยจะมีขนาด 5/8 ตัวนี้นะคะ จะมีขนาดต่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดครึ่งนิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆลองเช็คดูก่อนนะคะว่าเพื่อนๆจะใช้ขนาด ที่เป็นห่วงเนี่ยไซส์ไหนนะคะ แล้วก็มาทำการติ๊กตรงนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำสายเสื้อในเนี่ยมันจะได้ลอดตัวห่วงตัวนี้เข้าไปได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความกว้างเป็นเหล็กหนาแบบอย่างดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องลองไปหาซื้อที่พาหุรัตน์ดูนะคะค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆลอกนะคะ เต้า อันนี้จะเป็นชิ้นบนนะคะ ชิ้นบนเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีด้านโค้งเนี่ยค่ะ เต้าโค้งนะคะ ลอกส่วนโค้งเนี่ยค่ะจะได้1ชิ้น อันนี้คือส่วนโค้งนะคะ จากตรงนี้นะคะ นี่คือ1ชิ้นนะคะ ลอกชิ้นนี้ออกมานะคะ เพราะเราจะต้องเอามาประกอบกันก่อนค่ะ เพื่อที่จะมาต่อ เพราะว่าเต้าก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ ต้องลอกลายแล้วเอามาประกอบแล้วก็มา เช็คแพทเทิร์นดูอีกทีนึง เพราะว่าวิธีการทำเสื้อในมันจะค่อนข้างยุ่งยาก แต่ว่าถ้าเกิดทำเป็นครั้งแรกแล้วมันก็จะสามารถทำได้ ตลอดนะคะก็จะไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือชิ้นที่1นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่2 ชิ้นที่2ก็จะดูจากตรงนี้นะคะ เส้นนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่2ส่วนอันนี้จะเป็นชิ้นที่3ลอกแต่ละชิ้น พอลอกออกมาเนี่ยเราจะต้องให้เหลือ พื้นที่ในการที่จะเผื่อเย็บเอาไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษที่เราลอกลายออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษก๊อปปี้นะคะ ก็คือเราจะนำกระดาษก๊อปปี้เนี่ยค่ะมาวางแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอกออกมา ลอกออกมาแล้วเราก็จะเหลือพื้นที่เผื่อเย็บเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาคลิปกระดาษเพื่อที่จะเอามาต่อประกอบเป็นเต้ากันนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกเห็นไหมคะ ชิ้นแรกเนี่ยเราก็จะทำ เป็นสัญลักษณ์ขีดไว้ว่าตรงนี้เป็นด้านหน้านะ อันนี้จะเป็นด้านล่างที่ต้องมาประกอบกันนะ เห็นไหมคะว่าเส้นนี้เรายังคงต้องมีอยู่นะคะ ทำเครื่องหมายเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่1นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่2 นี่ค่ะ ลอกลายออกมาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตัดตามเส้นนี้นะคะแล้วเพื่อเอามาประกอบกันนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะใน EP หน้านะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบ เต้าทรงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ามีวิธีการประกอบแบบไหน ประกอบออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ พร้อมทั้งวิธีการแก้ไขนะคะ และหากคลิปวิดีโอไม่ยาวจนเกินไปนะคะ เราจะพยายามจบแพทเทิร์นเสื้อในให้ได้ภายในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ทั้งนี้เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้สามารถทำตามกันได้นะคะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ